ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวกวางขอแชร์
วันนี้วันอะไรวันพุธสีชมพูแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาแจกความสดใสกันดีกว่า ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอะไรเพราะเมื่อวานกวางอัปเดตไปแล้วว่าจะมี ว่าเมื่อวานมี TRD เข้าแล้วก็รวมถึง Legender เข้า แต่วันนี้ก็มี TRD เข้ามาเหมือนกันอยู่ข้างหลังกวาง ข้างหลังไม่ใช่หลังกวางนะหลังตะกล้องเดี๋ยวกวางพาไปแพนแต่วันนี้ทีเด็ดของเราจะพามาดูรถยนต์7ที่นั่งที่สีเทา สีเทาคันนี้ผ่อนน้อย ราคาถูก ใครอยากรู้ไม่บอกดีกว่า ใครอยากรู้ทัก inbox พนักงานการขายดีกว่าว่าเริ่มต้นผ่อนเท่าไหร่ เริ่มต้นแค่หมื่นต้นๆเท่านั้น ย้ำว่าหมื่นต้นๆเท่านั้น สามารถดูได้เลยที่นี่รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้2 ปีเต็ม และรวมไปถึงใครที่กังวลเรื่องภาษีพรบเราต่อให้เป็นที่เรียบร้อย อย่างคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ขับ 2 ปี 2016 คันนี้บอกเลยว่าแจ่มว้าวมาก และก็ราคา ไม่ถึงล้าน ผ่อนไม่เกิน 13,000ด้วยซ้ำไป สำหรับใครที่ชอบ inbox มาเลย เพราะว่าเราอยากให้ทุกท่านคุยกับพนักงานการขายของเรา เพราะว่าเขาพร้อมตอบอยู่แล้ว พร้อมบริการอยู่แล้วสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เห็นไลฟ์สดกวางอยู่นะคะ สามารถสอบถามได้เลย เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่การขายบินไปหาคุณได้ถึงบ้าน แล้วพนักงานการขายของเราสามารถไปส่งมอบรถให้คุณถึงบ้านเช่นกันตามกวางมาดูดีกว่าว่าภายในห้องโดยสารของเขาเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากคันแรกเลยดีกว่า แต่ว่าที่เรียงกันอยู่นี้มีทั้ง 2.4 ขับ 2 2.8 แล้วก็ 2.4 ขับ 2 ขับ 4 2.8 ขับ 2 แล้วก็ขับ 4 อันนี้จะเป็นเครื่อง 2.8 ละเดี๋ยวกวางพามาดูเครื่อง 2.4 ขับ 2 ก่อน <laughs> ตอนนี้รินก็จะพันๆกันแล้วค่ะ ผ่อนถูกเลยค่ะ คันนี้ผ่อนถูก อยากจะบอกว่าใครที่อยากได้7ที่นั่ง ราคาประหยัดผ่อนถูกสะดวกสบายคือไม่ต้องเครียดว่ารายเดือนเราจะผ่อนเยอะผ่อนหนักขนาดไหน คันนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารเขาก็หรูหรา บางคนคิดว่าสีเทา รถสีเทาแล้วภายในจะไม่สวย พี่ฟินนึกออกปะกลัวว่าภายในไม่สวยแต่อยากบอกว่าภายในของเขา มันก็ยัง คงทนความหรูหราความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัวนี้มี Navigator ปุ่ม Push Start ต่างๆ ความอัจฉริยะของเขาก็มี แล้วก็ ตัวเปิดปิดฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ สำหรับใครที่อยากได้รถเดิมๆ โดยที่ไม่ได้แต่งอะไรสามารถสอบถามได้เลยแต่เรามีทีเด็ดกว่านั้น ถ้าใครนะคะอยากจะเพิ่มลูกเล่นของรถคุณ เพิ่มความเท่ของรถคุณ แล้วก็อยากได้ชุดแต่งมากยิ่งขึ้น ต้องคันนี้เลย คันนี้เป็น 2.4 เหมือนกันนะ หลายๆ คนอาจจะมองว่า เฮ้ย มัน 2.8 หรือเปล่า เพราะชุดแต่งของเขาเป็น TRD แต่อยากจะบอกว่าคันนี้เป็นเครื่อง 2.4 ขับ 2 ปี 2016 ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเรา request ที่อยากได้กระจังหน้าใหม่กระจังหน้า TRD และรวมไปถึงล้อแม็กใหม่ที่นี่เราก็มีล้อแม็กให้เสริมนะคะ ใครอยากจะเต็มอยากจะทรงให้มากยิ่งขึ้น เรามีให้บริการอันนี้เดี๋ยวพาไปดูภายในดีกว่า เพราะว่าคันนี้พร้อมส่งมอบแล้ว พี่ฟิล์มตามพี่มาคันนี้พร้อมส่งว่าอ่ะอันนี้ลูกค้าก็ request ตัวแม็ก แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เราไม่มียางเก่าให้ลูกค้านะ ถ้ายางเก่ามาเราเปลี่ยนให้เรียบร้อย นี่อันนี้คือพร้อมส่งเลย ลูกค้า request ทั้งกระจังหน้าทั้งล้อแม็กนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสาร และที่นี่นะคะ มีกุญแจให้ลูกค้า 2 ดอกนะ มี 2 ดอก อันนี้รถมาจาก โชว์รูมมือหนึ่งเลย คันนี้นะคะเราอย่างที่เราบอกไปว่าเราแถมพรม 5D ให้อยู่แล้ว พรม 5D ให้อยู่แล้ว สามารถขับรถกลับไปได้เลย
หมอนรองคอด้วย
เซ็นไฟแนนซ์ ง่ายๆ แป๊บเดียว อาชีพอย่างที่กวางบอกถ้าเป็นพนักงานประจำ3 วันรู้ผลเพราะว่าคุณมีสลิปเงินเดือนมีเงินเข้าที่ชัดเจน แต่ช่วงนี้กวางเจอบ่อยๆ ก็คืออาชีพออนไลน์ อย่างที่กวางแจ้งไปเลยว่าถ้าคุณมีสลิป ในการโอนสั่งสินค้าใบเสร็จสั่งสินค้า และรวมไปถึงหน้าเพจ ง่ายๆนิดเดียวเลยทุกคนอ่ะมา ตอน2นะคะ อันนี้สามารถพับเบาะได้เลยนี่ กวางพับเบาะไว้ให้เรียบร้อยละเดี๋ยวกวางพามาดู ใครที่ชอบ7ที่นั่งคือเขาตอบโจทย์เรื่องความสะดวกสบาย แล้วก็ความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถพับเบาะได้2แถวเลยแถว3แล้วก็แถว4แถว2แล้วก็แถว3อ่ะมา เดี๋ยวเราพามาดูดีกว่าว่าวันนี้เรามาเปิดคลังสีเทาแล้ว เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้7ที่นั่งแล้วก็ผ่อนน้อยๆ ผ่อนสะดวกสบาย แต่ว่าอยากได้ชุดแต่งอันนี้สามารถจัดได้เลย หรือเอาราคานี้ไปรวมกันในยอดจัดได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย เดี๋ยวเราพามาเลี้ยวซ้ายกันดีกว่าพี่ฟิล์ม ตามพี่กวางมาเลี้ยวซ้ายกันนิดนึง เลี้ยวซ้ายกันนิดนึงอ่ะมาดู เลยค่ะ ตอนนี้ทั้งสองฝั่งของกวางก็จะเป็นทั้ง โตโยต้า Fortuner แล้วก็ Mitsubishi Pajero นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Edit เลยโฉมใหม่ล่าสุดชนป้ายแดงเลยนะคะ ตัวนี้พัฒนาการของเขาภายในห้องโดยสารของเขาก็คือนิ่มมาก โดยส่วนตัวนะก็ชอบนะ บอกตลอด <laughs> บอกทุกคนตลอดว่าชอบ Pajero เพราะว่าหนึ่งคือเบาะเขานิ่มมาก แล้วเขาก็ดูข้างในมันกว้างมากจริงๆนะทุกคน กว้างไปเลย แล้วก็ จอใหญ่ขึ้น ทัชสกรีนใหญ่ขึ้น แล้วก็รวมไปถึงตัวนี้มันระบายความร้อนได้ด้วยตรงเบาะนะคะ มันเหมาะกับอากาศเมืองไทยเหลือเกินที่จอดตากแดดแล้วอ่ะ มันก็สามารถระเหย เขาใช้คำว่าระเหยได้ว่า <laughs> ใช้คำว่ามันจะมีตัวสารของเขาอ่ะที่ทำให้เบาะมันไม่ร้อนอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมากันต่อ ตูดไม่ไหม้อ่ะด้านซ้ายอันนี้ก็จะเป็นตัว Legender ให้ดูตูดก่อนได้ปะแล้วค่อยไปดูหน้า <laughs> อ่ะตอนนี้คืออยากให้เห็นโฉมบั้นท้ายของเขาก่อนว่าLegender 2.8 สีดำเราก็มีนะคะ อย่างที่กวางแจ้งไปเมื่อวานมันมีเข้าใหม่ทั้ง 2.8 ขับ 2 ขับ 4 2.4 นะคะ สีขาวสีดำมีครบเลย หรือใครที่อยากจะเล่นตัวแค่ Sigma 4 เราก็มีแค่เป็นตัว TRD Sport อย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เราอันนี้ TRD ครบเพราะว่าลูกค้าส่วนมากอยากได้แบบชุดแต่งครบในราคาเดียวนะ ตามมาต่อนะคะสำหรับใครที่ชอบ Ford Everest นะคะ Ford Everest เราก็มี Ford Everest เรามี สีขาวสีดำสีแดงตัวสีแดงขายดีที่สุดแล้วก็ตัวสีขาวเพราะว่าบางท่านนะคะเอารถไปแต่งเป็นแล้วเป็นโลโก้มา Mustang ก็มีใครอยากได้โลโก้หน้า Mustang สามารถแจ้งเราได้เราสามารถทำให้คุณได้ หรือไม่ก็จะเป็นตัว basic เลยที่ขายดีที่สุด best seller ของ 9 Perfect Car ก็จะเป็น 2.4 นะคะ 2.4 ขับ 2 ตัวนี้เป็นตัวตั้งแต่ปี 17 18 19 นะ อันนี้ขายดีมากเลย เพราะว่าลูกค้าบางท่านไม่อยากจะแต่ง หรือถ้าลูกค้าอยากจะแต่งอย่างที่กวางแจ้งเลย เราสามารถจัดส่งให้คุณได้เลยค่ะ อ่ะ นี่คือคลังของ7ที่นั่งของเราไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะอาชีพอะไรกวางย้ำเสมอว่าออกรถแค่ 1,000 บาทนะคะ ออกรถแค่ 1,000 บาทก็สามารถออกรถได้เลย แต่วันนี้เมื่อกี้เลยตอนก่อนไลฟ์สดอะน้องเอา TRD มาจอดสีขาว เดี๋ยวตามกวางมาดูดีกว่า พี่ฟิล์มพาเดี๋ยวขอเข้าซอยได้ไหม ขอเข้าซอยพาไปดูหน้าหน่อยอะ นี่คือโฉมหน้า แถวคือเราต้องผอมอะทุกคน ไม่งั้นเราจะเดินเข้ารถไม่ได้อะอันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตอนนี้บรรยากาศโดยรอบตอนกี่โมงเนี่ย 10:30ก็ร้อนแหละค่ะทุกคนค่ะ <laughs> อันนี้คือวันอันเนี้ยอย่างที่บอกตัวนี้เป็นแค่ 2.4 นะ แต่ว่าแต่งหน้ามาเป็นตัว TRD เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวให้เปรียบเทียบ อันนี้ลูกค้า confirm มาเลยเป็น TRD แล้วก็มีล้อแม็ก แต่ว่าถ้าใครอยากได้เดิมๆก็จะเป็นคันนี้หน้าเดิมเลย เรียบหรูตามสไตล์ Fortuner นะคะ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดู TRD 2.8 ที่เข้ามาใหม่ คันนี้นะคะ อยากจะบอกเลยว่าที่นี่เป็นรถบ้าน พอรถบ้านปุ๊บ เจ้าของเดิมเขาจะดูแลเข้าศูนย์ทุกอย่าง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย แล้วพอมาหาเราอ่ะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรกับรถเลย เพราะว่าทุกคันอ่ะเราจะให้ใครที่เป็นสาวกเราอยู่แล้ว เราจะรู้ว่าเราอยากให้ทุกคนเข้ามาดูรถใช่ไหมเข้ามาดูรถจะได้รู้ว่าจุดไหน บางคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องสะเก็ดก้อนหิน แต่บางคนถ้าอยากให้เราแบบ แต้มเติมอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลัง คันนี้เข้ามาล่าสุดเลยค่ะพี่ฟิล์ม TRD Sport 2.8 นี่คือสภาพที่มาจากบ้านลูกค้านะ สภาพมาจากบ้านลูกค้าเลย นี่ยังไม่ได้แบบขัดสียังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ พอก่อนที่เราจะส่งมอบเราขัดเคลือบสีให้ก่อน แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวต่างๆให้นะคะ เช็คระบบ ของเหลวให้เครื่องยนต์ให้เดี๋ยวพี่กวางขอเปิดฝาท้ายได้ไหมฝานี้ได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูกันเลย ว่า เราเอามาจากลูกค้าแล้ว ความ สะอาดความสวยงามเขาเป็นยังไง เอา เดี๋ยวนะ อุ๊บ โอ้ว้าว นี่คือภายในห้องโดยสารของเขานะคะ ทุกอย่างเครื่องเดิมอะไรเดิม ที่ถ้าใครลูกค้าที่อยู่เป็นลูกค้าต่างจังหวัดสามารถวิดีโอคอลคุยได้เลย แล้วขอวิดีโอคอลดูรอบคัน ดูไมค์ดูเครื่องดูอะไรได้หมดเลยนะมา สำหรับป้ายนะคะ บางท่านเห็นว่าป้ายของเรามันเป็นป้ายต่างจังหวัด แต่ว่าของเราจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะ อันนี้ไม่ต้องห่วง และที่สำคัญต่อพรบต่อภาษีให้ พี่พีพามาดูข้างในว่า ภายในห้องโดยสารแบบเดิมๆ เบาะยังฟูอยู่เลย อ่ะ เบาะยังฟูอยู่เลย เบาะไม่ได้ทำอะไรตัวนี้ชอบสุดคือ JBL เป็นสายฟังเพลงไง ชอบ JBL ใครที่อยากดูรายละเอียดเรื่องรถต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปดูที่ YouTube ในช่อง 9 PERFECT CAR ได้เลย หรือใครที่อยากจะรู้เรื่องรุ่นไหนซอกแซกคันไหนอีก สามารถทิ้งคอมเมนต์มาได้เลย หรือบอกพนักงานการขายได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะวิดีโอคอลให้สำหรับวันนี้เดี๋ยวกวางขอตัวไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเช็คก่อนว่าจะมีรถคันไหนเข้ามาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเจอกันถ้ามีรถสวยๆ งามๆ เข้ามาอีกรอบนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถโทรได้ที่ 021572829 นะจ๊ะ บ๊ายบาย